ก็คือเงินมันได้ต่างกันนะคะ เงินมันได้ต่างกันตอนนั้นเนาะล้านละ1 ล้านวอนนะได้33,000แล้วแกไปผัวเมีย โอ้แกไปผัวเมีย ได้เยอะมากเลยแล้วตอนนั้นเนาะแกไปทำงานสวนอย่างเงี้ยค่าคงค่าข้าวเท่ากงเท่าแก่แกเลี้ยงก็คือเหมือนปัจจุบันอะสมัยก่อนหมิวยังไม่รู้เรทเนาะปัจจุบันนี้ ขั้นต่ำแรงงานที่ประเทศเกาหลีใต้ขั้นต่ำนะคะวันละ 2,000 ตอนนี้ที่ไทยวันละ500ไหมคะ ดูสิคะก็คือแบบทำงานที่เกาหลีใต้แค่1วัน ได้ 2,000 เทียบเท่ากับทำงานที่ไทย4วันถึงได้ 2,000 ดูความแตกต่างนะคะดูความแตกต่างนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำไมคนไทย จึงอยากเข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีหมิวก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีหมิวก็เลย